ตอนนี้นะคะ เรากำลังตามไปฟ้าไปหาลิปสาริกา
ตามมาค่ะ
จริงจังแค่ไหน
เนี่ยเราอะทำค้าขาย
ใช่
เราต้อง ขายเว้ย
ใช่ เพื่อนเพื่อนค้าขายนะคะ ขอโฆษณานิดนึงคือร้านพาสไซบายปลายฟ้านะคะที่ตลาดรัชดานะคะ ตลาดรถไฟ
มึงกูเจอละ
ไหน
เดี๋ยวกูขอดูก่อน
นี่ไง ไปค่ะ
โอ้ยแม่มันไม่มีโปสเตอร์อะไรให้ดูเหรอวะ
เออไม่มี
แจกฟรีแผ่นคาถาด้วยเพื่อน
<laughs> ไหนขอดูดิ ขอดูดิ
นี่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  ใช้ทาปากป้ายคิ้วเจิมหน้าผาก เจิมของขายเป็นมหาเสน่ห์ใช้พกติดตัว
7K เอาดิ มึงลองดิ ได้แม็กแท่งเลยเนอะ
โอ้ยเฮีย799
มึงกูไม่เซ็นเซอร์นะคำเนี้ย
กู จานคะ
อยากเห็นนะ
สัก300-400ยังพอน่าลองหน่อย
<laughs>
799หนูว่ามันแรงไปนิดนึง มึงแล้วมันไม่มีตัวแบบเทตเตอร์มันเป็นลิปมันแน่เลย
เอางี้นะคะอาจารย์ ถ้าอาจารย์ดูคลิปนี้อยู่ หนูขอเลยแล้วกันค่ะ
จานหนู
ไหนดูดิ ก็ไม่เห็นผลิตภัณฑ์เนาะ
เออ
คือถ้าอยากรู้ว่าต้องซื้อเลยอะ
มึงหารครึ่งกับกูปะล่ะถ้ากูรวยเดี๋ยวกูเลี้ยงมึง
บายบายนะ ปลายฟ้าตัดสินใจว่าจะไม่ซื้อนะคะ
มันแพงไป